บทที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด หมอกสีดำลอยขึ้นมาจากฝ่ามือของชายในชุดสูทเตรียมโจมตีฉินเซี่ยวเซียน แต่ในขณะนี้บ่อน้ำอันเงียบสงบเริ่มมีความรุนแรง และในไม่ช้าเสาน้ำสูงตระหง่านก็พุ่งออกมาจากสระ ตามมาด้วยหลุมดำขนาดใหญ่ที่ไม่มีก้นบึ้ง ในเวลานี้บ่อน้ำก็ถูกล้อมรอบด้วยน้ำรอบๆแต่ไม่มีน้ำสักหยดตกลงมา ในไม่ช้ามังกรน้ำแข็งก็ทะยานขึ้นมาบนท้องฟ้าจากหลุมดำ และในหัวของมังกรน้ำแข็งผลึกมังกรก็เริ่มเปล่งประกายด้วยแสงที่สุกใสราวกับดวงอาทิตย์ก็ไม่ปาน เมื่อเห็นฉากนี้ดวงตาของทุกคนก็เปล่งประกายด้วยความโลภ พวกเขารู้ดีว่าสิ่งที่อยู่ในหัวมังกรน้ำแข็งต้องเป็นคริสตัลมังกร คริสตัลมังกร เฉิงคุนและซวนหยวนข่ายอดไม่ได้ที่จะอุทานเมื่อเห็นสิ่งที่ดูเหมือนไข่มุกราตรีในหัวมังกรน้ำแข็ง พวกเขาทั้งสองเพิ่งมาถึงและไม่ได้ทันสังเกตเห็นคริสตัลมังกรเมื่อกี้ แต่เมื่อพวกเขาเห็นคริสตัลมังกร ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความร้อนแรง แม้แต่ชายในชุดสูทที่เพิ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสก็อดไม่ได้ที่จะหยุดหลังจากเห็นผลึกมังกรที่ส่องแสงอยู่บนหัวมังกรน้ำแข็งตลอดเวลา ดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความโลภ มังกรน้ำแข็งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ปากของมันเปิดกว้างและดวงตาของมันก็กวาดมองทุกคน เมื่อพบชายในชุดสูทไม่ไกลนักทันใดนั้นมังกรน้ำแข็งก็พุ่งออกมาและมุ่งหน้าตรงไปหาชายในชุดสูท ปรากฏว่ามันกำลังตามหาชายที่ทำร้ายมัน เมื่อชายในชุดสูทเห็นมังกรน้ำแข็งเข้ามาหา ใบหน้าของเขาก็ซีดลงด้วยความตกใจ เพราะตอนนี้เขายังจะมีแรงที่ไหนต่อสู้กับมังกรน้ำแข็งได้ ไม่ต้องพูดถึงว่ายังมีคนมากมายรอบตัวเขาที่จ้องมองเขาอยู่ มังกรน้ำแข็งตอบโต้อย่างรวดเร็วจนชายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสในชุดสูทไม่มีโอกาสที่จะหลบเลี่ยงได้ มังกรน้ำแข็งก็พ่นของเหลวสีหมึกเต็มปากไปทั่วร่างกายของเขา และกลายเป็นประติมากรรมน้ำแข็ง เมื่อทุกคนเห็นฉากนี้พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะตัวสั่นทันใดแต่เมื่อเผชิญกับสิ่งล่อใจของคริสตัลมังกรในหัวมังกรน้ำแข็งก็ไม่มีใครถอยหนี เพราะพวกเขามาที่นี่ก็เพื่อเอาสมบัติ ตอนนี้สมบัติปรากฏขึ้นแล้วพวกเขาจะยอมแพ้ได้อย่างไร ทุกคนในตระกูลซวนหยวนฟังคำสั่งแล้วตามฉันมาเพื่อฆ่ามังกรน้ำแข็งตัวนี้และรับสมบัติ ซวนหยวนข่ายมองไปที่คริสตัลมังกรในหัวของมังกรน้ำแข็งและสั่งการผ่านอาการที่กัดฟัน ทันใดนั้นผู้คนที่ซวนหยวนข่ายพามาก็รีบรุดไปข้างหน้าพร้อมกับซวนหยวนข่าย มังกรน้ำแข็งที่แต่เดิมต้องการล่าถอยเข้าไปในถ้ำ เห็นกลุ่มคนโจมตีมันอย่างกระทันหัน มันก็เงยหน้าขึ้นและคำรามอ้าปากกว้างและเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ เฉินผิงซึ่งอยู่ห่างไกลขมวดคิ้วนิดๆเมื่อเห็นฉากนี้เนื่องจากผู้คนที่ซวนหยวนข่ายพามา ไม่มีทางที่พวกเขาจะเป็นคู่ต่อสู้ของมังกรน้ำแข็งได้ ติงติงติงในชั่วพริบตาอาวุธทั้งหมดของตระกูลซวนหยวนก็ฟาดฟันใส่มังกรน้ำแข็ง อาวุธดังกล่าวมีพลังและทรงพลังอย่างยิ่ง ระเบิดไฟพุ่งออกมาและมีรอยสีขาวปรากฏขึ้นบนน้ำแข็ง ร่างกายของมังกรยังมีบาดแผลเล็กน้อยแต่ก็หายไปอย่างรวดเร็ว คืน มังกรน้ำแข็งคำรามเสียงดังและหางขนาดใหญ่ของมันก็กวาดไปทางซวนหยวนข่ายและคนอื่นๆโดยตรง เมื่อเห็นมังกรน้ำแข็งโจมตีทุกคนในตระกูลซวนหยวนอดไม่ได้ที่จะล่าถอยอย่างรวดเร็ว แต่บางคนยังคงถูกโจมตีและล้มลงกับพื้นอย่างแรง ได้รับบาดเจ็บสาหัส ซวนหยวนข่ายดูมืดมนเมื่อเห็นสถานการณ์นี้ แต่เขาไม่มีความตั้งใจที่จะยอมแพ้เพราะการล่อลวงของคริสตัลมังกรนั้นรุนแรงเกินไป เฉิงคุนคุณแค่เฝ้าดูจากข้างสนามเหรอ ให้ฉันบอกคุณว่าถ้าเราต่อสู้คนเดียวเราทุกคนจะถูกมังกรน้ำแข็งนี้ฆ่าและไม่มีใครสามารถรับคริสตัลมังกรได้ ทำไมเราสองคนไม่ร่วมมือกันล่ะและรับคริสตัลมังกรด้วยกันดีหรือไม่ แล้วตระกูลของเราทั้งสองจะแบ่งมันเท่าๆกัน ส่วนหยวนข่ายรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะมังกรน้ำแข็งนี้ได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะเข้าร่วมกองกำลังกับสำนักสายฟ้า เฉิงคุนมองไปที่ซวนหยวนข่ายอันที่จริงเขาได้วางแผนเรื่องนี้ไว้แล้ว แม้ว่าพวกเขาทั้งสองจะไม่ชอบขี้หน้ากัน แต่ในขณะนี้พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องร่วมมือกัน เอาละร่วมมือกันฆ่ามังกรน้ำแข็งตัวนี้และเอาคริสตัลมังกรออกมา เฉิงคุนพยักหน้า บทที่ แปดร้อยสี่สิบสอง ผู้คนที่เฉิงคุนนำมาและผู้คนที่ซวนหยวนข่ายนำมานั้นอยู่ด้วยกัน และพวกเขาทั้งหมดก็พร้อมที่จะโจมตี พี่รองเราควรทำอย่างไรดี เราควรเข้าร่วมด้วยหรือไม่ ฉินเซี่ยวเทียนถามอย่างกังวลใจเมื่อเขาเห็นทั้งสองตระกูลรวมตัวกัน หากทั้งสองตระกูลเอาคริสตัลมังกรไปจริงๆตระกูลฉินจะไม่ได้อะไรเลย มาร่วมทีมตอนนี้เลยดีกว่าและอาจจะได้ส่วนแบ่งบ้างในตอนนั้น หุบปากแม้ว่าเราจะต้องการเข้าร่วมในตอนนี้ พวกเขาก็จะดูถูกเราแต่ถ้ารอถึงตอนนั้นดีไม่ดีเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลย แค่รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ฉินเซี่ยวเซียนพูดจบ เขาก็เหลือบมองที่เฉินผิง หากพวกเขาไม่สามารถได้รับคริสตัลมังกรได้ในที่สุด พวกเขาจะต้องหาวิธีฆ่าเฉินผิงและล้างแค้นให้กับพี่ใหญ่ของพวกเขา เจ้าจวงคฤหาสน์ไร้เงาของคุณต้องการส่วนแบ่งไหม ถ้าต้องการให้นำคนของคุณมาช่วยเราจัดการกับมังกรน้ำแข็งเดี๋ยวนี้ ส่วนหยวนข่ายมองไปที่เจ้าจวงแล้วถาม แม้ว่าผู้คนที่เจ้าจวงนำมานั้นค่อนข้างอ่อนแอและไม่มีพลังยุทธระดับอูจงแต่ถ้ามีเพิ่มอีกหนึ่งคนก็จะนำความเข้มแข็งมาให้มากขึ้น ส่วนหยวนข่ายต้องการที่จะปลอดภัยยิ่งขึ้นไม่ต้องพูดถึงว่ามีคนจากตระกูลฉินและเฉินผิงอยู่รอบๆหากครั้งนี้พวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส มันจะต้องมีคนโจมตีพวกเขาลับหลังอย่างแน่นอน ด้วยกำลังอันน้อยนิดของฉันพี่ข่ายฉันไม่อยากได้คริสตัลมังกรฉันจะไม่ยุ่งกับคุณ เจ้าจวงส่ายหัว ที่เขามาที่นี่เพื่อสนุกสำหรับคริสตัลมังกรสำคัญไฉนชีวิตของเขาสำคัญที่สุด พี่เฉิน เสี่ยวหรูเห็นว่าเฉิงคุนและซวนหยวนข่ายกำลังจะร่วมมือกันเพื่อไปเอาคริสตัลมังกร ดังนั้นเธอจึงตะโกนบอกเฉินผิงอย่างเป็นกังวล เฉินผิงขมวดคิ้วในเวลานี้เขาไม่สามารถมองดูคริสตัลมังกรที่ถูกคนอื่นแย่งชิงไปได้ แต่ในเวลานี้ฝ่ายของเฉิงคุนและซวนหยวนข่ายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หากเฉินผิงต้องการขัดแย้งกับพวกเขาจริงๆเขาก็จะไม่ได้รับประโยชน์ใดๆเลย ไม่ต้องพูดถึงนอกจากนี้ยังมีฉินเซี่ยวเซียนและกลุ่มของเขาคอยเฝ้าดูตัวเองอย่างกระตือรือร้น หากเขาได้รับบาดเจ็บจากความขัดแย้ง คนในตระกูลฉินจะดำเนินการโดยไม่ลังเลใจ ตอนที่เฉินผิงตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เฉิงคุนและซวนหยวนข่ายก็ได้นำผู้คนไปโจมตีมังกรน้ำแข็งแล้ว หยุด เฉินผิงกระโดดขึ้นและยืนอยู่ตรงหน้าเฉิงคุนและซวนหยวนข่าย คุณต้องการทำอะไร เฉิงคุนจ้องมองเมื่อเขาเห็นเฉินผิงหยุดพวกเขาจริงๆ คุณช่วยมอบคริสตัลมังกรนี้ให้ผมหน่อยได้ไหม ผมสามารถแลกเปลี่ยนให้คุณกับยาเม็ดอื่นๆได้ เฉินผิงรู้ว่าเขาไม่สามารถเริ่มขัดแย้งกับคนเหล่านั้นได้เว้นแต่มันจำเป็นต้องทำ ไม่เช่นนั้นทั้งสองฝ่ายจะรวมตัวกันและตนเองจะแพ้ แทนที่จะได้รับมันหากตนไม่ได้รับสมบัติคนในตระกูลฉินจะต้องเอาเปรียบพวกเขาแน่นอน ไปให้พ้นอย่าขวางทางของเราสิ่งนี้ไม่รับการแลกเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น เฉิงคุนมีอารมณ์โกรธจัดฟันเฉินผิงด้วยมีด เฉินผิงหันไปด้านข้างเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของเฉิงคุน แต่เมื่อเสี่ยวหรูเห็นว่าเฉิงคุนกำลังโจมตีเฉินผิงอีก เธอก็เหวี่ยงดาบไปข้างหน้า ตอนนี้แม้ว่าเสี่ยวหรูจะอายุน้อยแต่นางก็ยังอยู่ในระดับปรมาจารย์ชั้นยอดและอยู่ในระดับเดียวกับซวนหยวนข่าย ติง ด้วยเสียงที่คมชัดเฉิงคุนรู้สึกว่าแขนของเขาชาและร่างกายของเขาก็อดไม่ได้ที่จะถอยกลับไป สองสามเก้า ขณะที่เสี่ยวหรูจ้องมองเฉิงคุนและยืนอยู่ข้างเฉินผิง เมื่อกู่หลิงเอ๋อและซูอีฉีเห็นสิ่งนี้พวกนางก็วิ่งไปเช่นกัน กัน หมาป่าหิมะก็วิ่งเข้ามาเช่นกัน พร้อมแยกเขี้ยวให้เฉิงคุนและซวนหยวนข่าย ทุกคนล้อมพวกเขาไว้ เฉิงคุนสาปแช่งด้วยความโกรธและในไม่ช้าผู้คนจากสำนักสายฟ้าก็ล้อมเฉินผิงและคนอื่นๆเมื่อเห็นสิ่งนี้ซวนหยวนข่ายก็สั่งให้คนของเขาจ้องมองเฉินผิงอย่างดุเดือด พี่คุณพี่ข่ายอย่าวู่วาม เมื่อเห็นสิ่งนี้เจ้าจวงก็รีบไปเตรียมที่จะสลายการต่อสู้ เจ้าจวงออกไปซะ ใครก็ตามที่หยุดพวกเราในวันนี้จะต้องตาย เฉิงคุนพูดด้วยสีหน้าดุร้าย ยกเว้นพี่เฉินวันนี้ไม่มีใครสามารถรับคริสตัลมังกรนี้ได้ เสี่ยวหรูดูมุ่งมั่นและพูดคำนี้ขึ้นมาอย่างกระทันหัน บทที่ แปดร้อยสี่สิบสาม เพื่อให้เฉินผิงแย่งคริสตัลมังกรไปเท่าหัวมังกรเสียสละแม้กระทั่งชีวิตของเขาเอง แล้วเฉินผิงจะปล่อยให้คนอื่นแย่งคริสตัลมังกรไปได้อย่างไร พี่คุณ เจ้าจวงอยากจะพูดอย่างอื่นแต่เฉิงคุนไม่ฟังเลย เจ้าจวงฉันบอกให้นายออกไปหูแตกหรือไง เฉิงคุนจ้องไปที่เจ้าจวง เจ้าจวงมองไปที่เสี่ยวหรูซึ่งมีสีหน้าแน่วแน่ และในที่สุดก็กัดฟันและพูดว่า พี่ชายคุณพี่ข่ายอย่าตำหนิพี่น้องที่ไม่รักดีจะไม่มีใครแตะต้องเสี่ยวหรูได้ ไม่เช่นนั้นคุณจะต้องก้าวข้ามศพฉันเจ้าจวงไปก่อน หลังจากที่เจ้าจวงพูดจบคนของเขาก็เข้ามาปกป้องเจ้าจวงทันที ในเวลานี้เฉิงคุนและซวนหยวนข่ายนำผู้คนไปเผชิญหน้ากับเฉินผิงและเจ้าจวง ชินเซี่ยวเซียนซึ่งอยู่ไม่ไกลเห็นฉากนี้เข้า ก็พลันมีความสุขมากจนแทบหลุดหัวเราะออกมาดังๆไม่ได้ เขาหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะต่อสู้กันอย่างรวดเร็วเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บและพวกเขาจะสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ แม้ว่าด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาอาจจะไม่สามารถคว้าคริสตัลมังกรได้ แต่เฉินผิงก็หนีไม่พ้นอย่างแน่นอน เฉินผิงและซูอีฉีเหลือบมองที่เจ้าจวงอย่างซาบซึ้ง พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าชายหนุ่มผู้ลันลาคนนี้จะมีความรักและภักดีต่อเสี่ยวหรูขนาดนี้ เสี่ยวหรูรู้สึกสะเทือนใจมากและมองดูเจ้าจวงด้วยดวงตาที่อ่อนโยน ตอนนี้เรากำลังต่อสู้กันคุณอาจไม่จำเป็นต้องชนะฉันยังคงพูดเหมือนเดิมส่งคริสตัลมังกรมาให้ฉันแล้วฉันจะชดเชยเม็ดยาให้คุณได้ เฉินผิงมองดูสถานการณ์ในที่เกิดเหตุและรู้ว่าฝ่ายของเขานอกจากนี้คนของเจ้าจวงและหมาป่าหิมะอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอีกฝ่ายดังนั้นเขาจึงพูดไป ในเวลานี้เฉิงคุนเต็มไปด้วยความโกรธและปฏิเสธที่จะยอมแพ้หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วฉันไม่ยอมให้เด็ดขาด ภาพนั้นเต็มไปด้วยกลิ่นดินปืนและเขากำลังจะต่อสู้ เสน่ห์ของคริสตัลมังกรนั้นยิ่งใหญ่เกินไปดังนั้นทั้งเฉิงคุนและซวนหยวนข่ายก็ไม่สามารถมอบมันให้กับเฉินผิงได้อย่างง่ายดายการค้นหามังกรน้ำแข็งถือเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วพวกเขาจะปล่อยมันไปได้อย่างไร เฉินผิงขมวดคิ้วและตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเมื่อเฉินผิงไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรมังกรน้ำแข็งก็ส่งเสียงคำรามแล้วจึงกลับลงไปที่ถ้ำ หลังจากที่มังกรน้ำแข็งเข้าไปในหลุมดำสนามก็ไหลลงมาทันที เมื่อเฉินผิงเห็นดังนั้นเขาก็กระโดดลงไปโดยไม่ลังเล ไม่นานหลังจากที่เฉินผิงเข้าไปในทางเข้าถ้ำทางเข้าถ้ำอันมืดมิดก็เต็มไปด้วยน้ำและบ่อทั้งหมดก็กลับสู่ความสงบดังเดิม ในขณะนี้ทุกคนตกตะลึงไม่มีใครคาดคิดว่าเฉินผิงจะกล้ากระโดดลงสนาม เฉินผิงพี่เฉินซูอี่ฉีและคนอื่นๆตะโกนแต่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆในสนาม ซูอี่ฉีและสาวๆคนอื่นๆเริ่มร้องไห้เพราะความวิตกกังวล แต่ในเวลานี้เฉินผิงซึ่งอยู่ใต้สนามกำลังเผชิญกับการตัดสินใจเรื่องความเป็นความตาย ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาการได้รับคริสตัลมังกรเพียงอย่างเดียวอาจไม่ง่ายนักแต่เมื่อเขาคิดถึงแม่ที่ทุกข์ทรมานเฉินผิงจึงตัดสินใจ หลังจากที่เฉินผิงกระโดดลงไปในหลุมร่างของเขาก็ลดวูบลงอย่างรวดเร็วแต่แอ่งน้ำไม่ไหลเข้าไปในหลุมแต่ดูเหมือนว่ามีบางอย่างในหลุมมืดปิดกั้นไม่ให้น้ำไหลเข้า ในไม่ช้าร่างของเฉินผิงก็ตกลงไปบนวัตถุบางอย่างที่อ่อนนุ่มเหมือนกับลูกโป่งที่พองลมร่างของเขาก็ตกลงไปบนนั้นและกระเด็นออกไปไกลหลายเมตร เฉินผิงมองไม่เห็นสิ่งใดในถ้ำที่มืดมิดดังนั้นเขาจึงทำได้แค่สำรวจสภาพแวดล้อมโดยรอบอย่างระมัดระวังด้วยความรู้สึกทางจิตของเขาแต่เขาไม่สามารถตรวจจับการมีอยู่ของมังกรน้ำแข็งได้เลยซึ่งทำให้เฉินผิงสับสนมาก ลูกไฟลอยขึ้นมาบนฝ่ามือของเฉินผิงทำให้ถ้ำสว่างขึ้นมากเฉินผิงก้าวไปบนสิ่งที่อ่อนนุ่มใต้เท้าของเขาและเดินไปข้างหน้าเป็นระยะทางไกลและบังเอิญพบคริสตัลมังกรวางอยู่บนหินอย่างมั่นคง